รู้สึกไหมว่าช่วงนี้เวลา search ใน Google มันไม่ค่อยเจอสิ่งที่เราอยากได้จริง ๆ หรือเวลาเล่นโซเชียลก็เจอแต่โฆษณาเยอะกว่าโพสต์เพื่อนๆอีก ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้แล้วก็คำของวันนี้เหมาะมากเลยครับ คำนี้ดี Word of the Day วันนี้เสนอคำว่า enshittification คำนี้เพิ่งได้รับเลือกให้เป็น twenty twenty-four Word of the Year ของ Macquarie Dictionary เลยนะครับ Enshittification shit ก็คือสิ่งนั้นที่ทุกคนรู้จักนั่นแหละครับ ใช้สื่อถึงอะไรที่แย่ ห่วย ไม่น่าพอใจ เติม n เข้าไปข้างหน้าหมายถึงทำให้ แล้วก็เติม ification ให้เป็นคำนามหมายถึงกระบวนการ รวมกันเป็น enshittification การห่วยแตกลงของอะไรบางอย่าง ซึ่งในที่นี้หมายถึงโลกอินเทอร์เน็ตโดยรวมครับ เพราะผู้ให้บริการเริ่มเปลี่ยนโฟกัส จากการสร้างบริการหรือผลิตภัณฑ์ที่ดี มาเน้นการแสวงหาผลกำไรหรือยอด engagement จนทุกอย่างคุณภาพแย่ลงครับ นักวิจารณ์เทคโนโลยีชาวแคนาดา Cory Doctorow เป็นคนบัญญัติคำนี้ขึ้นมาครับ For example, our Google searches are usually filled with sponsored ads or S E O farming articles. Social media อย่าง Facebook, Instagram หรือ X ก็เต็มไปด้วย content reuse หรือ เอ ไอ generated จนโพสต์ที่เราสนใจจริง ๆ มักจะโดนอัลกอริทึมดันไปอยู่ล่างๆ หรือ TikTok ที่เริ่มเต็มไปด้วยคอนเทนต์ขายของทุกๆ สอง วิดีโอ Macquarie Dictionary เลือกคำนี้เพราะมันสะท้อนความรู้สึกของคนทั่วโลก ที่เจอปัญหาแบบนี้ทุกวันกับโลกอินเทอร์เน็ตครับ And what do you guys think about this? Do you relate to the word enshittification? I I'll talk to you later.